คิดว่าจะเจอที่งานนี้ไม่ติดร่วมงานได้เบสโต้เซ็กซี่ประชดตงตงมูฟออนไม่อยากพูดถึงอดีต ยอมรับชอบคนดูดีตอบมีคนจีบ move on ได้แบบ 100% แล้วหลังจากที่นักแสดงและยูทูบเบอร์สาวเบสรักวนีคำสิงห์ เลิกรากับแฟนหนุ่มตงตงกฤษกรกนกธรล่าสุดวันที่ 12 มิถุนายนเบสเดินทางมาร่วมชมรอบปฐมทัศน์ละครเวทีพิศวาสเดอะมิวสิคัลที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ก่อนเข้าชมการแสดงเธอได้เปิดกับสื่อมวลชนว่าตอนนี้ชีวิตแฮปปี้สุดๆไม่อยากพูดเรื่องเก่าพร้อมทั้งชี้แจงเรื่องที่ถูกแซะว่าเดี๋ยวนี้พยายามเซ็กซี่เพราะประชดแฟนเก่า ตอนนี้แฮปปี้ดีค่ะเราพูดถึงปัจจุบันดีกว่าก็คือ move on แล้ว ประเด็นตงตงยกทีวีที่คนให้ความสนใจหนูไม่อยากพูดถึงอะไรพวกนี้แล้วทุกอย่างก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดี ของเขายังอยู่ในบ้านอีกเยอะไหมอันนี้ต้องไปถามเขาเพราะไม่ได้อยู่ตอนที่เขาเก็บ แล้วตอนนี้ใจเราเป็นยังไงแฮปปี้มากค่ะคือตอนแรกหนูคิดว่าจะเจอเขาที่งานนี้นะคะก็คิดว่าร่วมงานได้ไม่ติดอะไรเจอได้ค่ะ ส่วนเขาเราไม่รู้ก็ถ้าเจอเจอได้ค่ะเจ็บใจไหมไม่ค่ะโฟกัสปัจจุบันแล้วก็อนาคตหลายคนมองว่าเราเป็นคู่ที่หวานมากเห็นภาพเก่าๆมันเสียดายหรือรู้สึกยังไง มันก็น่ารักดียิ่งกลับไปดูรูปเก่าๆที่เห็นแฟนคลับแชร์มันก็น่ารักดี คือเรา move on แล้วเราก็สามารถเจอได้หมดดูได้เห็นได้ไม่รู้สึกอะไรแล้ว ความรักที่ผ่านมามันให้อะไรเราบ้างก็ให้แต่มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องบูลลี่คนใหม่เราก็ไปเรียนรู้คนใหม่ดีกว่าค่ะ ส่วนคนเก่าก็ส่วนคนเก่ามีใครแนะนำให้ไหมพี่ๆต้องแนะนำหนูคนจะมองว่าสเปคเดิมเราชอบคนหล่อไม่ค่ะจริงๆไม่ใช่เป็นคนที่ชอบคนหล่อหรือว่าขาวอะไรแต่ถามว่าหล่อไหมก็แบบดูดีมันก็ปฏิเสธไม่ได้ หลายคนมองว่าเซ็กซี่ขึ้นเพราะประชดตงตงไม่ค่ะทะเลหนูอยากไปตั้งนานแล้วอยากไปตั้งแต่ตอนมีแฟนแล้วแล้วตอนนี้ก็ไปกับเพื่อน สุดท้ายแล้วมีคนเข้ามาจีบบ้างไหมไม่บอกแสดงว่ามีไม่บอกค่ะยิ้มหัวเราะไม่มีหรอกไม่มีค่ะเราค่อยๆไปไม่รีบสเปคเราเป็นแบบไหนไม่ได้ฟิกว่าจะต้องเป็นแบบไหนใครก็ได้ค่ะ